โอเค อ้าว สุดท้ายแล้วเหรอ แชมเปี้ยนอาเรียเจอกับ School Teacher อ๋อ เด็กใหม่ ไอ้ School Battle Bowl เนี่ย รวบรวมกับเทรนเนอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดอยู่นะ แต่หนึ่งในนั้นก็คือฉันเอง ไม่ คงไม่ได้มีอะไรเสียหายนะที่ฉันจะโชว์ความแข็งแกร่งของฉันให้เห็นเนี่ย ฉันหวังว่าเธอเนี่ยจะ ทำให้ ทัวร์นาเมนต์เนี่ย อ๋อ พวกเราเนี่ยต้องมีทัวร์นาเมนต์นี้ต้องขอบคุณ เธอเนี่ยต้องขอบคุณฉันเลยนะ เด็กใหม่ไม่สิ แชมเปี้ยนอาเรีย ในฐานะครูเนี่ย ฉันเนี่ยจะ ทำให้ มาเป็นนักเรียนของฉันให้ได้เลย ว่าแต่ฉันเนี่ย จะได้ สอน ไม่ใช่ ได้เป็น ครูสอน การ battle ตรงนี้เนี่ยแหละ ฉันเนี่ยไม่มีทางแพ้การ battle อย่างแน่นอน แต่มันคงไม่ แต่จะเอาชนะฉันเนี่ยคงไม่ง่ายหรอกนะ มาเถอะ ต่อสู้อ่ะ ดูท่าน่าจะเป็นต่อสู้แฮะ จริงด้วย มา กลัวอะไรครับ ดิชาไปดีครับ ยังไงต่อ เคทารอสเหรอ เคทารอสน้ำมันเนี่ย เคทารอสไฟ อินทิมิเดต ไป ดราก้อนพัลส์ โอเค เมนิชาม ชื่ออะไรวะญี่ปุ่น ชาเลม แล้วก็พาวส์ แตกอยู่ดี ก็ตั้งเวล100อะนะ เอาเถอะ อยากจะจบแบบเร็วๆแล้ว น่าจะเป็นน้ำนะตัวนี้ โอเค ไม่ใช้หรอกเว้ย พลังโจมตีกายภาพอะไรน่ะ ฮารุชา รูจาบู ดิชาร์จไป สุดท้ายน่าจะลูคาริโอนะ ถ้าเกิด ต่อสู้ที่แข็งแกร่งที่สุด น่าจะใช่นะ ถ้าเกิดไม่รวมใน แอร์ซีโร่ อ๋อ ฮาริเทยามะเหรอ มา ฮาริเทยามะก็ อิเล็กโตรดิฟไปเลย มา เอ็กโตดิฟ ตูม โอเค แมตช์ที่3ก็แอเรียก็ชนะอีกแล้ว ไม่จริงนะ ฉันเนี่ยนะถูกทำลายอ่ะ แต่ว่าฉันเนี่ย ก็ได้รู้บางสิ่งบางอย่างที่ดีในการแบทเทิลอยู่เหมือนกันนะ นี่ก็คือ ผลที่ฉันเนี่ยจะต้องไป ฝึกฝนเพิ่ม เธอเนี่ยชอบเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเลยแฮะ แต่ว่า พวกเราเนี่ยจะต้องเรียนรู้ ในทุกๆวันนะ ทำไมพวกเราเนี่ยไม่มาลอง เรียนรู้กับ เรียนรู้หน่อยเหรอ พวกเราเนี่ยออกมา ทำอะไรให้ รู้ ว่าพวกเราเนี่ยจะพูดอะไรบางอย่างโอ้งง ขอบคุณสำหรับ battle นะ และฉันจะเก็บไว้เป็น top tourna เอ้ย แล้วก็ไปที่ top tournament ได้เลย โอสโอสโอส ร้านใหม่แล้วเหรอเนี่ย กีตาร์ Special Guest Champion กีตาร์ อ๋อ ฉันเนี่ย รู้สึกดีเลยที่ฉันเนี่ยจะต้องมาเป็นคนสุดท้าย ความแข็งแกร่งนั่นน่ะ ได้เห็นอีกครั้งสินะ มันคงจะ มีอะไรที่จะ คอยผลักดันมงกุฎ แล้วก็จะ สร้างหัวใจที่เร่าร้อนขึ้นมา ถ้าจะให้ยกตัวอย่างแล้วก็คงจะเรียก ฉันว่าเป็นไอเดียของโลก ในการที่เป็นประธานของโปเกมอนลีก แล้วก็อะคาเดมี่เนี่ย ฉันเข้าใจว่า มันคงจะมีอะไรที่แสนพิเศษมากๆ ตอนเนี้ย พวกเราเนี่ยได้ มาถึงจุดที่สูงที่สุดแล้วนะ พวกเราเนี่ยจะ ไปยัง สิ่งที่ดีกว่านี้เหรอ มาเลยใช่ไหมไอเดีย เรามา battle มาดูซิว่าใครเนี่ย จะชนะวันนี้เหรอ โชว์แบบเต็มๆเลยนะ สู่การเป็น top champion โห โกงขึ้นมาเลยเอา ไอ้ มีไรดอนมาเนี่ย เดี๋ยวออมมือให้แล้วกัน เดี๋ยวเอามีไรดอนเก็บตัวแรกก่อน เอ็กโตดิฟมาก่อน ถ้าเกิดเป็นกวินตัวเดียวไหวก็คือจะเก่งมากๆ เดี๋ยวจะเอาเพนกวินมา ลองสู้ซะหน่อย แต่ว่าตอนนี้จะ คุ้มไหม เอาฟุตเตอร์เมนก่อนแล้วกัน มามีแล้วกลับมา ฟลัตเตอร์เมน เอาไปเลย Mystical Fire เออ แรงอยู่ คิงแกมบิด เปลี่ยนตัว อีฮะไม่มีต่อสู้ เอาเบอร์นิ่งมา มา คิงแกมบิด ซูพรีมโอเวอร์ลอด ดาเมจเพิ่มขึ้นเมื่อ ทีมหมดสภาพการต่อสู้ นับตามจำนวนตัวใช่ไหม น่าจะเพิ่ม damage มา 50% หรือเปล่า อ่ะ วิเตอร์เบดไป โอเค เวลูซ่า น่าจะเป็นปลาใช่ไหม เป็นปลางั้นก็เอาเนียนมา ดีนะเอาเนียนมาเฉยๆอ่ะ ไม่ได้เอา ตัวที่ได้มาจาก วันเดอร์เทดอ่ะ วันเดอร์เทดได้ 5 IV แล้วก็ เป็น HA โปรเตียนด้วย โคตรดีเลย ไป Flower Tricks นี่เนี่ย โอเค Critical Hito Go Ghost Go Ghost งั้นเหรอ กลัว เพนกวินตีไม่แตกเนี่ยสิ อ่ะเอาเพนกวินมาก่อนแล้วกัน มา สนามไฟฟ้าอยู่ใช่ไหมโอเค เพิ่ม speed ไป Ice Beam นี่ไงจริงด้วย ออนลีสเรียบร้อยอ๋อยังไม่เรียบร้อย ฟิลหมด อ้าวชิบหาย ไป Ice Beam โอเค กิมมอร่า กิมมอร่างั้นเอาเวลสตรีทไปที่จริงต้องอ่านว่าเวลสตีลเนี่ย พิมพ์ผิดใส่ตัว L เป็นตัว T ตัวสุดท้าย เป็นแมตช์ที่สุดยอดไปเลย และนี่คือสุดท้ายของฉัน น่าจะแปลงเป็นหินใช่ไหม งั้นก็เทล่า แล้วก็ Earthquake มา จงเปล่งประกายโปเกมอนที่จะ มาจากอนาคตของพาวเดียเอ๋ย เฮ้ย ใช่ป่าวะ หรือว่าเป็นโปเกมอนที่มุ่งสู่อนาคตวะ เออ ช่างมันเถอะ Earthquake แบบคูณ4ใช่ไหม เป็นหินกับพิษใช่ไหม เป็นดอกไม้นึกว่าเป็นพืช โรย Toxic Spike ก็ ไม่ทันแล้ว โอเค จัดการแชมเปี้ยนกีตาร์ไปเรียบร้อย อนาคตของพาวเดียนี่เจอจรัสจริงๆ เอาละท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทั้งหลาย ในที่สุดชัยชนะในทัวร์นาเมนต์นี้ก็ได้รู้ผลออกมาแล้ว และเทรนเนอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดใน Academy นั่นก็คือแชมเปี้ยนอาเรีย อาเรียเธอทำได้ เธอทำได้นะ อาเรีย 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 โอเคจบแล้วใช่ไหม โพสเกมเนี่ย ฉันหวังว่าทุกคนเนี่ยจะ ชอบนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ มาเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ในครั้งนี้ แล้วก็ทุกคนที่เป็นเทรนเนอร์ที่ หลงไหลความสวยงาม แล้วก็สามารถ แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับโปเกมอนได้นะ ฉันควรที่จะ ฉันเนี่ยจะไม่ปิดตาเพื่อ ปิดตากับแมตช์อื่นๆหรอกนะ จงเดินทาง จงเดิน ไปเส้นทางของตัวเองเพื่อที่ก้าวข้ามไปอนาคต แล้วก็ อะไรสักอย่าง ประโยคหลังไม่รู้ นี่ก็คือคำคมใน Your Academy แล้วก็เป็นทัวร์นาเมนต์ที่ จัดขึ้น โดยไอเดียของทุกคน <coughs> แต่ ตอนนี้ก็ อะไรเนี่ย ตอนนี้ก็เป็น หน้าที่ของ แชมเปี้ยนกีตาร์แล้ว ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือคู่แข่งในฐานะเทรนเนอร์เนี่ย ก็สามารถเชียร์แล้วก็สนับสนุนพวกเขาให้ เป็นมงกุฎที่ดีได้ ในความรู้สึกที่ฉันชอบมากที่สุดเนี่ยควรจะเป็นการ เขาเรียกว่าอะไร เป็นการ รวบรวมทุกอย่างใน Academy ไม่สิ ต้องเรียกว่าที่ภูมิภาคคาเดียต่างหากที่ ได้อาศัยแล้วก็มี ความ เสน่ห์ใช่ไหม แชมเปี้ยนอาเรียเนี่ยได้ โชว์ความแข็งแกร่งในวันนี้เพราะว่า เธอเนี่ยได้ ไปทดสอบของ โปเกมอนลีก ได้เสร็จสมบูรณ์แล้ว ก็คือเป็นการเคลียร์ ที่ทำให้เธอเนี่ย มาได้จนถึงวันนี้ และหลังจากนี้เขาก็จะค้นหาในการเป็น Extreme Rank ต่อไป ถ้าที่ฉันหวังเอาไว้เนี่ย ทุกคนในพาวเดียเนี่ยก็จะ เป็นเหมือนเขาได้ แต่นะในเทรนเนอร์ ทุกคน ถ้าเกิดพวกเธอเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่อยากจะไปให้สูงขึ้นเนี่ย แล้วก็จงมองเขาเนี่ย ให้ เป็นแชมเปี้ยนในอนาคตก็แล้วกัน ฉัน มีข่าวทั้งหมดเพียงเท่านี้แหละนะ ขอบคุณมาก ท่านประธานกีตาร์ ต่อไป ตอนนี้ก็ได้เวลาที่จะ สิ้นสุดใช่ไหม สิ้นสุดในทัวร์นาเมนต์ที่แสนพิเศษนี้แล้ว แต่ว่า นี่ก็คืออีเวนท์ที่เราได้มอง ว่า เป็นเส้นทางที่สร้างให้ เหล่าพี่น้องแล้วก็นักเรียนแล้วก็ พวกบรรดาคณะอาจารย์ทั้งหลายได้สมานฉันท์กันในรั้ว แต่ว่า Academy Ace Tournament เนี่ยไม่จบ เพียงครั้งเดียวหรอกนะ สามารถ ลุยต่อกันได้ ทุกเมื่อ โอ้ สมแล้วที่เป็นผอ. ไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะ ใช่เนี่ยแหละที่สิ่งที่ หนูว่าต้องการนะ ฉันทำความหวังของเธอเนี่ยให้เป็นจริงแล้วนะ คุณเนวนะเอ๋ย ฉันจะไม่พลาดเลยแหละนะ เอาละนักเรียนแล้วก็สตาฟทุกคนเลย ตอนนี้ก็Academy Ace Tournament ครั้งแรกนี่ก็ได้ เริ่มต้นขึ้นไปแล้ว ขอบคุณมากที่มาร่วมสนุกในวันนี้ และฉันเนี่ยหวังว่าทุกคนเนี่ยจะมาเข้าร่วมกันอีกในครั้งต่อไป ขอบคุณนะ โอเคจบยังเนี่ย ก็น่าจะจบแล้วนะ เนวนะ มีอะไรอีก อาเรียเธอทำได้แล้วนะ ยินดีด้วยสำหรับชัยชนะทั้งหมด ฉันเนี่ยมีความสุขมากเลยที่ ฉันเนี่ยไม่ได้ลืมว่าทุกคนเนี่ย ได้มีอาเว่นบ้านั่นน่ะ ตั้งชื่อว่าเป็นสคูลแพทเทิร์นบอร์ด แต่ที่เนี่ยเธอก็ไม่อ๋อ สปอร์ตแคปคืออะไรอะ สปอร์ตี้แคป พอคาเวลบอกฉันว่าเก็บเจ้านี่เอาไว้อะเพื่อที่จะเป็น assignment แล้วก็จะอ๋อ แล้วก็ลืมให้เธอด้วย ฉันคิดว่าเธอเนี่ยคงจะแข็งแกร่งในโรงเรียนนะ แต่ว่าอันนี้ก็ยัง เราก็ยังเก็บมันไว้กับฉันอยู่ดี ฉันอาจจะเข้าทัวร์นาเมนต์ในครั้งถัดไปนะ แต่ฉันจะมาอีกล่ะ ไว้เจอกัน ถ้าเกิดคุณอยากจะร่วมทัวร์นาเมนต์อีกครั้งเนี่ยก็มาที่นี่แล้วกันนะ รู้หรือเปล่าอาเรีย ฉันเนี่ยเฝ้ารอมาทุกวันเลยนะที่เธอเนี่ยได้มาที่พาวเดียเนี่ย เพื่อมาเป็นคู่แข่งของฉัน ฉันเนี่ยหลงไหลตัวเธอนะ เหมือนกันเลย งั้น เธอก็ ฉันจะไปอยู่ที่ Battle Court นะ มีอะไรอีกอะ อ๋อ สวัสดีอาเรีย ฉันเจคเองนะ ยินดีด้วยสำหรับ ชัยชนะใน Academy Assessment ไม่ใช่ Academy Ace Tournament ฉันว่าคงจะ ให้ นักเรียนของฉันเนี่ย มาที่ Academy Ace ก่อนนะ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เพราะคาเวลเนี่ยได้ ให้ point แล้วตอนเนี้ย ฉันอยากจะ บอกให้เธอเนี่ยไป อ๋อ ได้ Tera Raid แบบสูงๆได้แล้ว โอเค ในสุดก็ได้ Tera Raid 6 ดาวสักที ขอบคุณ โปรเจกต์ของเธอเนี่ยก็จะทำการบันทึกอัตโนมัติ อ๋อ อันนี้ทำไปแล้วนี่ โอเค โอเค ขอบคุณมากครับ ผอ.เจ๊ก เดี๋ยวนะ ให้ทำอะไรนะ ให้ไปสู้ต่อเหรอ หรือยังไง โอเค งั้นเดี๋ยวเรายังไม่ต้องสู้หรอก เดี๋ยวดูที่ ลานก่อนว่าเนวน่าอยู่หรือเปล่า โอเค ไม่อยู่ใช่ไหม โอเค งั้นเดี๋ยวเรา จบไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันนะ น่าจะไม่มี อะไรแล้วแหละสำหรับในเรื่อง นะครับผมก็ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้ากันว่าจะเป็นอะไรก็ ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ ไปละ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม